นิทานพระคัมภีร์ บทที่ 46 ตอน การเลือกสาวก และการเทศนาบนภูเขา
หลังจากพระเยซูทรงสวดภาวนาตลอดคืน ก็เลือกอัครสาวก12 คน คือเปโตรและน้องชายชื่ออันดรู ยากอบและยอน บุตรของเซเบดี ฟิลิปปี บาโทโลมิว มัทธิว โทมัส ยากอบบุตรอัลเฟอัส ซีโมนผู้รักชาติ ยูดาส ทัดเดอัส และยูดาสอิสคาริโอต จากนั้นจึงเสด็จขึ้นเขาและเทศนา นับเป็นบทเทศที่จับใจและงดงามที่สุด ผู้คนต่างหลั่งไหลกันมา เมื่อพระองค์เริ่มเทศทุกคนก็เงียบกริบ ขนาดว่าได้ยินเสียงแมลงวันบินเลยเชียวละ พระองค์ทรงเริ่มว่า เป็นบุญของผู้ที่มีใจถ่อมตน เพราะพระราชัยสวรรค์จะเป็นของพวกเขา เป็นบุญของผู้ที่ใฝ่สันติ เพราะพวกเขาจะได้รับเกียรติเป็นลูกของพระเจ้า แต่ขณะเทศก็ทรงเห็นพวกฟาริสีแอบเข้ามาสังเกตการณ์ คนกลุ่มนี้ไม่ชอบคำสั่งสอนของพระองค์ เพราะทำให้พวกเขาเสียผลประโยชน์ เนื่องจากพวกฟาริสีชอบเอาเปรียบคนยากจน พระองค์จึงว่า โอ้ เจ้าพวกคนรวยที่มีความสุขอยู่กับความมั่งคั่ง คิดแต่เรื่องอาหาร เพราะพวกเจ้ามักหิวโหย พวกฟาริสีจึงลงจากเขาไปอย่างโกรธเคือง และพูดกันว่า เราต้องช่วยกันกำจัดชายคนนี้ ไม่งั้นเขาจะทำให้ชีวิตพวกเรายุ่งยากมาก ครั้นพวกฟาริสีไปแล้ว พระองค์ก็ตรัสเทศนาอันจับใจให้คนยากจนที่มาฟังต่อว่า พวกเขาคือเกลือแห่งแผ่นดิน คือแสงสว่างแห่งโลก และพวกเขาต้องประกอบกรรมดี เพื่อทำให้โลกสว่างไสว และยังทรงบอกอีกว่า พวกเขาต้องรักไม่เพียงแต่เพื่อนเท่านั้น ทว่าต้องรักศัตรูด้วย ผู้คนที่มาฟังต่างซาบซึ้งในคำสอนจนน้ำตาคลอ ไม่มีใครเคยได้ยินบุคคลใดกล่าวเช่นนี้มาก่อนเลย